ดีจ้า ตอนนี้ไลออนกับไลซอนหยอกกันอยู่จ้า อันไลออนตัวสีแดงนี่หลงมาก่อนได้ประมาณเกือบอาทิตย์จ้า ไลซอนก็จั่งหลงมา ตอนนี้หยอกกันอยู่สองตัวเขา น้องก็ไป เอา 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 ดีแต่ว่าบ่กัดน้องจ้า เฮ้อ เอาหน้าเขาไปซุกหูเขาคักแท้บักอีหล่า นี่นางไลซอน น้องจัดตั้งให้จ้า ไลซอนนี่ดำๆ น้อยๆ เนี่ย อันนั้นเปิ้นตั้งจ้า นั่นไลออนนะ อะไรซอน ไลออน เอา หยอกต่อบัดนี้ เซาคันแล้ว หยอกต่อ มันจะเบิ่ง โอ้ โอ้ย ทับน้อง โอ้ย ไอ้ลูกชายแม่ก็ตกใจเบิดว่ามันสิทับน้อง เอา ไลซอนนี่ ตัวน้อยๆ ดำๆ นี่ มีหมู่อยู่จ้า แต่ว่าเปิ้นบ่เห็น เปิ้นเพิ่งไปเห็นนี่อีกเทื่อหนึ่ง อยู่อันที่พอตัวดำๆ นี่เปิ้นได้มาจากข้างถนน อยู่ข้างบ้านจ้า แล้วก็บ่มีเสียงฮ้องเลย แต่ว่าเปิ้นไปเห็นอีกเทื่อหนึ่งก็คือหมู่ถืกรถเหยียบตายแล้วจ้า คือถืกรถเหยียบจนหัวขาด เหลือแต่โตแหมจ้า ตัวเห็นอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าเปิ้นบ่รู้ว่าตัวเถิกหรือตัวแม่ คือเปิ้นเห็นอยู่ข้างถนน คือถืกรถเหยียบตายแล้ว คนเอามาปล่อยก็จักว่าเป็นจั่งใด น้อยปานนี้ก็เอามาปล่อยเบิ่งจ้า บ่ได้เป็นนั่นนะคะ มันเป็นตาฮักอยู่เด้นี่ น้องไลซอน เอา ไปหาพี่ละออนเร็วๆ นู่นๆ เขาอยู่นู่น ไม่ใช่ตีนแม่ ไป ไม่ต้องมายุ่ง นู่น ไปหาพี่อ้อนไป หาพี่อ้อนเลย เนี่ย ไปหาพี่อ้อนเลยเร็วๆ ไลซอน ไปแล้วจ้ะ ไลออนค่อนข้างสิจ่อยได้ ตอนมาที่แรกนะอ้วนจ้ะ แต่ว่ามาป่วยเป็นลำไส้อักเสบอยู่โรงพยาบาล 5 มื้อจ้ะ หัวโตออกมาเลยจ่อย บ่ค่อยกินหยังจ้ะ ว้ายว้าย ไลซอน พี่อ้อนไปไหนแล้วอะ ไลออน มาหาน้องเร็ว อ้อน วันนี้มันพี่มิมี่จ้ะ พี่มิมี่มาเล่นน้ำ ว้าย ไปไหนไหน อะไรพี่จูจี จูจี โอ้ ไปแล่นนำเขา ไปแล่น แล่น ตึง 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 เอา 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 บาดนี้ เอา เอา อันนี้เป็นมิมี่หมาครูเพ็ญจ้ะ หมาตัวแม่ตัวสีแดงอ่อนๆ นี่จ้ะ เอาไลซอน ทันเขาบ่บัดนี้ เอา ทันเขาบ่ โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย คาบคอน้องจ้ะ คาบคอฉันจ้ะนะ เอา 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 อะออน ลี่ตินาง เดี๋ยวป้อนยา เดี๋ยวป้อนยานะ ใส่ละ ไปไหนแล้ว อะไรชอน อุ้ย คือไปฮอดพุ้นแล้ว ชอน ชอน มานี่มา ไลซอนมา มาเร็วๆ เดิน คุณเดินไปนำเขาพุ้น เดินไป เดินไป โอ้ ตกหลุมขึ้นได้ปะเนาะบัดนี้ ไลซอน ไลออน มีมี่ซัง หาหยัง หาหม่องเยี่ยวติเจ้า ไลซอน ตัวน้อยก็ใบไม้อีกมึงนี่ แอะ ขี้ อีซอนน้อยขี้ อีไลซอนขี้ อ้ายก็พากันหุ้ม แอะ แอะ กินแล้วก็ขี้อีหมาน้อย อีกหน่อยก็ดูดนมมีมี่อีก แม่นบ่มี่ ดูดแล้วจ้า ดูดแล้ว ลักดูดนมได้ละ ไคแต่ว่ามีมี่บ่กัดจ้ะ บักอาออน อาออนไทยแลนด์นำดิ เออ นั่นแหละ มาแล้วจ้ะ มาแล้ว มากวนไอออนคือเก่าแล้ว วาย บ่แม่นนมนี่นั่น วาย วาย บ่แม่นนมนี่นั่น คุ้มดูดนมอ้าย โอ้ย เย็นสบาย ไลซอนมานี่มาลูกมา ก็นอนอยู่ใต้ต้นม่วงแรดจ้ะเนี่ย จ้า สำหรับคลิปนี้ก็เปิ้ลก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไลซอนมาบ๊ายบายก่อนเร็ว